สวัสดีครับ ฝ่ายกิจการพิเศษโดยอนุศาสนาจารย์ศูนย์การบินทหารบกมีสาระธรรมมามอบให้เป็นธรรมบรรณาการแก่กำลังพลและครอบครัวชาวค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีครับ สำหรับในวันนี้ขอเสนอเรื่องอติเวระพานีกถา ว่าด้วยการพูดเกินประมาณ นะกิเรวะสาธุอติเวระพานีติ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรให้ระวังวาจา เวลาคนเราอยู่ที่บ้าน บางทีไม่มีใครจะคุย ฟุ้งซ่าน ฟังข่าวแล้วนอนไม่หลับ ห่วงโน่น กังวลนี่ ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของเรา คิดเรื่องไม่เป็นเรื่อง อยู่รวมมิตรให้ระวังวาจา พูดในเรื่องที่ไม่ใช่สาระ นินทาคนนั้นคนนี้ อยู่คนเดียวไม่ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรไม่ระวังวาจา ก็เป็นเรื่อง อยู่บ้านไม่ระวังวาจา วาจาที่ว่านี้ไม่ได้ไปพูดกับใคร แต่แพร่ไปทั่วทางโลกออนไลน์ ส่งไลน์เผยแพร่ทั้งรูป ทั้งเสียง ดีไม่ดีถูกจับโทษฐานหมิ่นประมาท ไปส่งเรื่องเท็จ เรื่องส่อเสียด เรื่องเพ้อเจ้อ ไม่เป็นสาระ แพร่กันไปทั่ว กลายเป็นว่าส่งต่อตามที่เราได้รับมา ฉะนั้นจึงไม่สามารถจะสงบจิตใจ เพราะไปคิดสนใจในเรื่องไม่ใช่เรื่อง ทำให้คนเครียดโดยใช่เหตุ เพราะฉะนั้นจึงเข้าทำนองที่ว่า เราเองอยู่คนเดียวไม่ระวังความคิด จะติดต่อกับมิตรไม่ระวังวาจา จึงเป็นเหตุให้เราให้มิตรของเราฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ ในที่สุด จะหาภัยเข้าตัวเอง การพูดจาต้องระวังอย่างที่สุนทรภู่บอกว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา คำพูดของเราตอนที่เรายังไม่พูด เรื่องต่างๆอยู่ที่เราคนเดียว พอพูดออกไปทำให้คนทะเลาะกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้ระวังวาจา โดยที่ทรงเล่านิทานชาดกไว้เรื่องหนึ่ง ชื่อว่าตักการิยชาดก ที่จะนำมาสาธกเป็นอุทาหรณ์ว่า พูดมากเกินไปไม่ดี รวมถึงส่งข่าวสารส่งไลน์เกินไปไม่ดีเป็นอย่างไร เรื่องมีอยู่ว่า พราหมณ์คนหนึ่งเป็นปุโรหิตแปลว่าที่ปรึกษาด้านศาสนกิจของพระเจ้ากรุงพาราณสี และปุโรหิตคนนี้ อยู่มาด้วยความผาสุกจนกระทั่งอายุชักมากขึ้น ภรรยาซึ่งมีอายุน้อยกว่า วันหนึ่งไปมีคนที่ชอบพอกันขึ้นมา แต่สามีที่เป็นปุโรหิตขี้หึงสงสัยระแวง ไปเตือนห้ามคบเด็ดขาด แต่ภรรยายังคบอยู่ จนกระทั่งสามีทนไม่ไหว คิดจะฆ่าชู้ให้ตาย ไปวางแผน ตัวเองประกาศทูลพระเจ้าแผ่นดินว่า พระองค์รู้สึกว่าประตูเมืองทรุดโทรมเหลือเกิน ขอให้พระองค์สั่งรื้อแล้วสร้างประตูขึ้นมาใหม่ แล้วต้องสร้างให้เสร็จเริ่มสร้างวันนั้นวันนี้เพราะฤกษ์ดีมงคลดี พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานอนุญาต พราหมณ์ปุโรหิตไปรื้อประตูเสร็จแล้วยังไม่สร้าง พระเจ้าแผ่นดินถาม ทำไมยังไม่สร้าง พราหมณ์ตอบว่า ต้องรอวางเสาเข็มให้ตรงกับวันฤกษ์ดีคือวันพรุ่งนี้ ถ้าจะทำต้องบวงสรวงเทวดาก่อน ถ้าไม่บวงสรวงไม่เป็นมงคลซึ่งจะต้องตั้งพิธีกรรมบวงสรวงบูชายัญ โดยต้องฆ่าพราหมณ์บูชายัญ พราหมณ์ที่หน้าตาเหลืองๆมีเขี้ยวอยู่สองข้าง คนอย่างนี้ มีไม่มาก จับแล้วทุบให้ตายเอาเนื้อเลือดบูชายัญแล้วฝังใต้ดิน ใต้เสาเอกให้เฝ้าประตู รับรองเมืองเราใครตีไม่แตก พระเจ้าแผ่นดินสั่งให้ไปหาพราหมณ์ที่มีรูปร่างหน้าตาอย่างที่ว่ามา พราหมณ์ปุโรหิตดีใจ กลับไปบ้านคืนนั้นเก็บความลับไม่ได้ จึงไปเยาะเย้ยภรรยา บอกฉันห้ามเธอแล้วเธอไม่ฟังพรุ่งนี้ มันตายแน่นอน ภรรยาถามว่าจะตายได้อย่างไรเล่าพราหมณ์จึงเล่าให้ภรรยาฟังว่า วางแผนอย่างนี้อย่างนี้ พรุ่งนี้จะโดนจับเอามาบูชายัญเล่าให้ฟังด้วยความดีใจ พอพูดอย่างนี้ภรรยาแอบส่งข่าวไปบอกชายคนนั้น ให้รีบหนีออกนอกประตูเมืองแล้วบอกใครก็ได้ในเมืองนี้ที่มีตาเหลืองๆมีเขี้ยว อย่าให้อยู่เด็ดขาด ข่าวแพร่ไปทั่ว ปรากฏคนที่มีลักษณะดังกล่าวหนีออกนอกเมืองไปหมดรุ่งขึ้นพระราชาส่งอำมาตย์ไปถามพราหมณ์ก่อนว่า คนที่มีลักษณะตาเหลืองๆเขี้ยวงอกจะไปหาที่ไหน พราหมณ์ปุโรหิตบอกที่อยู่พระเจ้าแผ่นดินส่งอำมาตย์ไปจับมา พราหมณ์รอทำพิธีกับพระเจ้าแผ่นดินปรากฏว่าไปตั้งนานกลับมามือเปล่า พระเจ้าแผ่นดินบอกให้ไปหาคนอื่นที่มีลักษณะเดียวกัน หาทั้งเมืองแล้วพะยะค่ะ ไม่เจอสักคนเดียว พระเจ้าแผ่นดินตรัสถาม จะไปหาที่ไหน อำมาตย์บอก มีอยู่คนหนึ่ง ก็อาจารย์ปุโรหิตนี่แหละ คนวางแผนลืมดูว่าตัวเองก็ตาเหลืองมีเขี้ยว แล้วภรรยาคงจะมีรสนิยมประเภทนี้ ความที่โมโหคนนั้นคนนี้ลืมคิดไปว่าเราเองก็ตาเหลืองมีเขี้ยว อำมาตย์บอกว่าถ้าเสียฤกษ์วันนี้ไม่ได้สร้างประตูทิ้งไว้ต้องรออีกปีหนึ่ง ข้าศึกเข้ามาทางประตูนี้ตีเมืองเราพังแน่นอน ขอให้พระองค์ได้โปรดพิจารณา พระเจ้าแผ่นดินบอกว่า ท่านปุโรหิต ท่านเฉลียวฉลาด ถ้าตายไปจะหายาก หาแทนไม่ได้ ไม่ทราบว่ามีคนฉลาดอย่างอาจารย์อีกไหม ลูกศิษย์ที่ติดตามมาบอกว่า มีที่สำนักมีคนชื่อตักการิยะ เป็นลูกศิษย์ชั้นยอด ควรจะได้เป็นปุโรหิตแทน เขาจึงมัดปุโรหิตแล้วเรียกตักการิยะ ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ให้มารับตำแหน่งปุโรหิตแทน โดยสั่งปุโรหิตใหม่ว่าทำพิธีบวงสรวง เอาพราหมณ์ตาเหลืองเขี้ยวงอกคนนี้ฝังไว้ใต้ประตู ตักการิยะจึงให้มัดอาจารย์คุมไปที่ประตูเมือง ซึ่งทำรั้วล้อมผ้าล้อมเอาไว้ ตักการิยะถาม อาจารย์ไปทำอะไรถึงได้ถูกบูชายัญอย่างนี้ อาจารย์เล่าเรื่องให้ฟังว่า เรานี่มันโง่ โง่เหมือนกบป่า กบป่าอยู่ดีๆมันร้อง งูเลยมากินกบ เรียกว่า อยู่ดีไม่ดี ปากพาจน พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมาก ปากเลยเป็นสี เราก็เหมือนกัน พูดเรื่องลับ ไปเปิดเผยให้ศัตรูมันรู้ มันหนีไปหมด เราก็เลยถูกฆ่าแทน ลูกศิษย์สอนว่า คนไหนที่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน เหมือนกับนกตัวหนึ่ง บินมาเห็นแพะไล่ขวิด เอาหัวชนกัน นกตัวนี้บินอยู่บนท้องฟ้า มาห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน โผลงไปเกาะเขาแพะตัวนี้บ้าง ตัวนั้นบ้าง และบินไปอยู่ระหว่างหัวแพะทั้งสองตัว เพื่อห้ามทับ สุดท้ายนกโดนแพะขวิดตาย ตักการิยะจึงสรุปว่า อาจารย์ยุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่อง อาจจะตายเหมือนนกตัวนั้น ความโชคร้ายของอาจารย์ปุโรหิต เกิดจากการที่ไปบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะจับชู้ของภรรยาไปฆ่า ภรรยาจึงไปกระซิบบอกชู้ อาจารย์จึงต้องตายแทน สรุปเป็นภาษิตดังพระบาลีที่ได้ยกไว้ณเบื้องต้นว่า นากิเรวะสาธุอติเวระพานี แปลความว่า ว่ากันว่าคนที่พูดมากเกินไปไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาพูดไม่ควรไปพูดมากให้นึกถึงคำประพันธ์ที่ว่า เขาไม่ถามอย่าตะกามตะกะกล่าว ไก่สามหาวมิใช่ยามตะกลางขัน กลัวไว้หน้ากล้าไว้หลังระวังทัน คนทุกวันแปดเหลี่ยมและแปดคม พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องตักการิยชาดก สอนให้รู้จักระมัดระวังวาจาระมัดระวังคำพูด อย่าเป็นปลาหมอตายเพราะปาก ทำไมปลาหมอตายเพราะปากเพราะมันอยู่ในน้ำปลอดภัยแต่โผล่ขึ้นมาหายใจ ทำปากพะงาบพะงาบ เขาก็ตีเอาไปกินหมดคนเราเหมือนกันเวลามีเงินมีทอง ชอบไปบอกเขาโจรจึงมาลักไป อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรให้ระวังวาจาดังพุทธภาษิตที่ยกไว้ณเบื้องต้นว่าณกิเรวะสาธุอติเวระภานีแปลความว่า ว่ากันว่าคนที่พูดมากเกินไปไม่ดีดังพรรณนามา ฝ่ายกิจการพิเศษโดยอนุศาสนาจารย์ศูนย์การบินทหารบกจะได้นำสาระธรรมมามอบให้แก่ท่านผู้ฟังอีกในวันและเวลาเดียวกันนี้ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น